กะปิอะไรมากนะคะน้องคะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็
เลยค่ะ
มันเหม็น
มากินกันช่วยกันกินให้หมดค่ะ
น้ำตาลปี๊บเคี่ยวกับอะไรนะคะเนี่ยเคี่ยวอะไรนะคะเคี่ยวยังไงคะเนี่ย
เยอะแยะ เคี่ยวน้ำตาล
อืม
กะปิถั่วมะพร้าวใครอยากได้สูตรบอกนะคะ
อืม อืม
เคี่ยวน้ำตาลกะปิ
เจ้าของสูตร
มา
ไปก่อนน้องไอ้
ไม่มะขามเปียกไม่ใส่ใส่มะนาวนี่ไงคะ
อ๋อพี่คะอะไรมั่งนะคะ
ฮะ
อะไรมั่งนะคะ อร่อยมากค่ะ
อ๋อ บอกไปก็จะจำได้ไหมเนี่ย
เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบเขาถ่ายวิดีโอค่ะ
บอก ทำวิดีโอเฉยๆค่ะ
วิธีไว้อ๋อน้ำนะคะ
ถ่ายอัดค่ะ
ค่ะ
เอาเลยเลย
มีขิง
วิธีเคี่ยวน้ำค่ะขิง
มีขิงมีถั่วมีมะพร้าวมีกะปิ มีน้ำตาลปี๊บทำอย่างละโลนะคะ อันนี้ก็เราใส่แค่พอดีอันนี้ก็ใส่แค่พอดีนี่แค่ใส่แค่พอดีปั่นไปด้วยกันเลยค่ะ
อืม
แล้วใส่น้ำนิดเดียวอย่าใส่เยอะแล้วเคี่ยวครึ่งชั่วโมง
อืม
แต่ถ้าเขาทำขายเขาจะใส่เบะแซให้มันเหนียว
อ๋อ
เพราะเบะแซมันทำขนมอยู่แล้ว
อันนี้เป็นใส่แบบคุณภาพ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้โรงทานของคุณพี่คนสวยนะคะ
กบโค้งค่ะ
หกโค้ง
โค้งอ๋อ
เจ้า ถ่ายหน่อย
ค่ะ
นี่
<laughs> เจ้าของสูตรค่ะอร่อยมากค่ะอร่อยมาก
บ้านอยู่กกโค้งค่ะ
บ้านอยู่กกโค้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมตรงไหน
อยู่ใกล้ๆโรงแรมเนี่ยค่ะโรงแรม
อืม
พ่อขุนนะคะ ของหนูอยู่ซอย 7พ่อ
กกทอง
อืม
ขุนอยู่
อืม
ซอย9 ค่ะ
อืม
อ๋อตั้งบ้านไห้นะกะ
คนละซอย บ้านไผ่แต่ก่อนเป็นบ้านไผ่ไม่ได้เป็นโก๊ะทองเจ้า
เจ้าเจ้าอันนี้ก็บ้านไห้
อยู่บ้านไผ่แล้วบ้านโก๊ะทองคุณเจ้าใครบอก
มัน
เจ้าว่ามา
เพื่อนเป็นลูกสะใภ้บ้านสามี
อ๋อ ไม่ใช่คนที่นี่ โอเคค่ะไม่ใช่คนที่นี่
แต่ว่า
แล้วคนที่นี่ก็จะได้รู้จักกัน
อืม
พอบ้านไผ่กับบ้านนี้มันแยกกันแต่ก่อนเป็นอยู่ด้วยกัน
อ๋อเจ้า
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโก๊ะทองแยกกันออก
อ๋อ
แยกคนละฝั่งถนนมาได้
ส่วนผสมก็จะมีใบชะพ
อืม
บ้านูป้ามวยเขาอะ
เวลาเราเอามาห่อนะคะ
มันถึงจะหอม
อ๋ออยู่แถวบ้านป้ามวยล่ะ
อันนี้
เจ้าป้ามวยบ้านของอันอาจารย์อำไพเขาอยู่ที่กันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใส่ถั่วลงไป
มาหมู่บ้านก็ของกลับก่อนวันนี้
กับเจ้าก่อนสบาย
ชอบถั่ว
ถั่วคั่วนะคะ
ไปทำพิธีก็เปิดเกินบ้านเจ้าเจียวมันร้อนนะเนี่ย
มะนาว
มากับบอกเกิงแล้ว
หอมแดง
มากับบ่ายโมงป่าละ
ก็นั่นแหละมันร้อนอยู่นี่ไง ไปเจ้าโล
ขิง
มาถึงเที่ยง
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวนี่หั่นเอามีดสองคมนะคะปาดปาดปาดแล้วก็นั่งหั่นแล้วก็ตากแดด
อ๋อตากแดด
ถ้าไม่ได้แดดมันจะดำถ้าได้แดดมันจะเหลืองแบบนี้ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วตากตอนเช้า
ค่ะ
ต้องมีสูตรเล็ก
ตอนเย็น คั่วเลย
ต้องมีสูตร
คั่วไฟอ่อน
คั่วไฟอ่อนนะคะคั่วไฟ
ใจเย็น
ๆมันอยากตรงครัวเนี่ยเนาะ
ๆใช่อยากตรงอันนี้ก็น้ำสองอย่างอย่างอื่นไม่อยาก
จะหั่นก็ได้เนาะมันล้ำได้เจ้า
ล้ำล้ำกินจนฟ้า
กินเลยค่ะเยอะแยะกินเลย
เปล่า
ถุงมะแหน่วางถุงมะแหน่เนาะ
เนี่ย
ถุงขยะถุงขยะ
ลำบากอะไรนะ
แต่ว่า
แต่ว่าเกษียณ5 ปีแล้ว
เนี่ย
ต้นน้ำลงนะ
ไม่เห็นแต่แขนนะแม่เข้าใกล้ๆหน่อย
ความโยงอย่าง
เข้าใกล้ๆหน่อยไม่เห็นแต่แขน
ตรงนี้เนาะ
อันนี้ก็ได้อันพุทธก็ได้
น้องวันน้องวัน
เอาเข้าใกล้ๆหน่อยค่ะ <laughs> เห็นแต่แขน
เมี่ยงคำของ
อ๋ออันนั้นถวายให้คนแล้ว ถวายให้พระคุณแล้ว
เจ้าอยู่อนุวัฒน์จังไห้นี่เจ้า
วิธีห่อเมี่ยง
โต๊ะโป๊ะไปพูดหมด
เจ้าอยู่ท่านเขียนนี่เจ้า เบี้ยวมีเมี่ยงคำด้วย
เจ้าของซ่ากันไปเจ้าของซ่ากันมา
คุณครูทานยังคะ
มาเจ้าของซ่ากัน
มาใช่
พ่อมีดกะ
มาแล้วมันสนุกตรงที่แย่งกันนี่แหละ
บ้านพ่อ มาใจพ่อมีดกับแบบอะไร
น้องซื้อบะซื้อตีมาเจ้า ซื้อตีไปทำกับเจ้า พี่สาวซื้อ ซิปหน่อยเจ้า
น้อยเดียว
หน่อยเดียว หน่อยเดียวอ่ะ
น้อยเดียวว่าห้ามอ้วก
เอาทำไมอ่ะทำไม
ถ้าหมอกตั้งสองไหลซื้อเอาเลย
ไม่ทานอ่ะ
ทานอยู่
สนใจ สนใจอ่ะ
ทานอยู่ทานอยู่พี่
เดี๋ยว ไปเจอหมอเขาต้องกินกัน
เออมะนาวอยู่ไหน
กบห้องว่ะโอ้ยตายจุ่มเอาจุ่ม
มะนาวได้ออกอ่ะเดี๋ยวขอเวลาหน่อยได้ไหมคะยกให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เราจะกิน เราเจ้านี้อร่อยเด็ด อร่อยที่สุดในโลก ที่สุดในสามโลกทันไหมจ๊ะ
ทันค่ะ
ทันนะจ๊ะ
ค่ะ
คนเก่งคนเก่งของเรา
เดี๋ยวหนูจะเปิดเอามะนาวก่อนค่ะมะนาวอยู่ใต้
ถือแค่ลง
ค่ะ มะนาวอยู่ใต้
กัลยาเมี่ยงคำหมดยังเมี่ยงคำหมดยัง
นี่ไงใส่สิคะเดี๋ยวหนูเอามะนาวแป๊บนึงค่ะ โอเคได้เลยค่ะเดี๋ยว
หอ วันนี้คนสวยเอาอะไรมา
วันนี้เอาลูกชิ้นมาเจ้า โอ้เจ้า
อันนี้
อร่อยมาก
อร่อยก็แย่งกันเอา
พี่เขา
ไม่ได้เจ้า
พี่มีเจ้า
เมื่อวันทำวิดีโอพี่หน่อย ส่วนประกอบของเมี่ยงคำ วิธีห่อเมี่ยงคำ
อ๋อค่ะมีใบชะพลู ค่ะแล้วก็ ใส่ นี่ได้ค่ะถั่วคั่ว นะคะ ค่ะชอบแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ มะนาวค่ะรสจัดจ้านค่ะใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะมะพร้าวคั่ว นี่คือเขาเรียกว่าเด็ดของเขานะคะก็ทำยากมากค่ะกว่าจะคั่วได้ มีขิงด้วยนะคะมีขิง
สด
ขิงสดค่ะแล้วก็หอม
หอม หั่นหอมแดง
ค่ะ ค่ะแล้วก็น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบ หวานขนาดไหนหรือไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะน่ากินไหมคะแล้วก็ห่อนะคะ โอเค
เข้าปากได้นะ น้ำเหมือนน้ำส้มเลย พริกมาเอา